สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเอฟเฟกต์นะครับ พอดีมีคนถามมาเยอะมากครับว่าเอฟเฟกต์ทำยังไงนะครับ ก็ทำไม่ยากครับ ก็แค่เอาแป้งใส่ แบบนี้ครับ แล้วก็หาสว่าน เจาะแค่ให้เชือก มันลอดผ่านได้แค่นี้ก็พอครับ แล้วก็หาซิลิโคนหรือว่าดินน้ำมันก็ได้ครับนี่ครับ พอดีตัวนี้มันหลวมผมก็เลยเพิ่งยิงใหม่แค่นี้ครับ อันนี้แป้งเหลือจากคลิปที่แล้วครับ แล้วก็ เอาแป้งใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ให้เต็มเลยครับ เท่ากับที่เราปิดฝาได้ครับ อ่าส่วนแป้งที่ใครถามว่ามันเป็นแป้งครับนี่ครับ แป้งข้าวเจ้า ใส่ประมาณนี้ครับ เต็มประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อ่า เต็มประมาณนี้ เวลาเราเหยียบเหยียบลมแล้วมันจะพุ่งออกดีกว่ากันนะ อ่าพอดีเต็มพอดี หมดพอดี ก็ เขย่าเขย่านิดนึงครับ แล้วก็ปิดฝา อันนี้จะเป็นอันนี้ละฝาที่ มันอยู่ใต้ ก้นซิลิโคน เราก็ปิดเข้าไปเลย ทีนี้ก็เอาน็อต ยิงคัดไว้นะครับ อ่าแบบนี้ อ่า แค่นี้ครับ ก็จบ ก็จะเห็นตามในคลิปเลยครับ ส่วนปากรูก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เล็กเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้มัน มันมีซิลิโคนติดผมก็เลยเอา หาอะไรมาเจาะๆไว้ นี่ครับประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ